บางคนอาจไม่ได้ถูกคาดหวังตั้งแต่แรก แต่เขาเลือกตอบกลับทุกคำสบประมาทด้วยผลงานบนเวที จากไฟต์แรกแทบไม่มีใครจำชื่อได้ สู่ไฟต์สอง สาม และ สี่ เขาเดินหน้าคว้าชัยอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะการฝึกหนักความมีวินัย และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ทุกครั้งที่ก้าวขึ้นสังเวียน เขาเหมือนคนหนึ่งที่รู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือบทพิสูจน์ตัวตน คนดูเริ่มพูดถึง เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้น และที่สำคัญข้อสงสัยเริ่มหายไปทีละนิด วันนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือชัยชนะที่เต็มไปด้วยชั้นเชิง และการวางแผนอย่างมีวินัย อาลีฟ ส.เดชะพันธ์ขึ้นเวทีด้วยความสุขุม ไม่รีบร้อน ไม่หวั่นไหว เขารู้ดีว่าคู่ต่อสู้นั้นอันตราย ถ้าเปิดเกมพลาดอาจแพ้น็อกแต่สิ่งที่เขาทำคือ รอจังหวะคุมระยะใช้ความได้เปรียบเรื่องรูปร่างช่วงชกความหลากหลาย และเทคนิคอย่างชาญฉลาด ยกแรกคือบททดสอบ ยกต่อไปคือตอบโจทย์ และยกสุดท้ายคือการปิดเกมอย่างเป็นระบบ เขาไม่ทุ่มแรงแบบไร้ทิศทาง แต่เลือกจู่โจมเฉพาะจังหวะที่ใช่ ใส่หมัดที่แม่นเตะให้เป็นประโยชน์และทุกอาวุธมีเป้าหมายอย่างชัดเจน สุดท้ายเมื่อครบยกทุกคนไม่ได้เห็นแค่ความเก่ง แต่ได้เห็นยุทธวิธี และ ไอ คิว มวยที่เหนือกว่า วันนี้อาลีฟพิสูจน์แล้วว่าการชนะไม่ได้มีแค่พลังหรือความบ้าดีเดือด แต่มันคือศิลปะของการคิด วางแผนและบังคับให้คู่ต่อสู้เดินตามเกมของตัวเอง และนี่คือสาเหตุที่ชื่อของเขาถูกวางเป็นผู้ท้าชิงไฟต์ต่อไปของแชมป์โลกอย่างพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม